หยุดไหมยังขออีกนิดนึงละกัน ขออีกนิดนึงละกัน ถ้วยมา ขออีกนิดอีกหน่อยได้ไหมล่ะเพื่อน โลมาแน่นๆดอกนี้โอ้ อย่างนี้แหละที่รอคลอยที่รอคลอยกับโบนัสโบนัสที่รอคลอยฮู้ฮู้ก็มาดีฮู้ฮู้นะ มาดีครับมาดีครับมาดีครับซ้าย โย่สวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม อีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกม Roma X ของค่าย jili กันอีกแล้วสำหรับวันนี้ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ไปด้วยแล้วกันทุกคนอีกหนึ่งอย่างอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีไว้ด้วยนะทุกคนก็วันนี้ทุน สามพัน บาทเหมือนเดิม bet แรกสามสิบ บาทจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กุมขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวับ โอเค มาไม่ต้องเตือนไม่ใช้ยังไม่ใช้นะ กดค้างไปที่หนึ่งร้อยรอบเหมือนเดิม Let's go มา bet สามสิบก่อนนะทุกคน อย่าเพิ่งห้าว bet เก้าสิบนะทุกคนเมื่อวานห้าวไปหน่อย bet ร้อยห้าสิบรู้เรื่อง ผมจะไม่ห้าวอีกแล้วครับ เหมือนมันจะมานะทุกคนมันมันมีลางบอกเหตุว่ามันจะมีอะไรสักอย่างแต่ก็ไม่มีอะไรโอเคเข้า free game ไปหนึ่งที เข้า free game ไปหนึ่งทีสามรอบจัดมา เหมือนจะมีอะไรก็ไม่มีอะไรโคตรงงปาบว่าวล้วนมาเนี่ยปาบโลมาแน่นๆหนึ่งทีตามด้วยถ้วยแล้วก็พอ จัดมาเมื่อกี้เก้าเมื่อกี้หกสิบหก จัดมาหนึ่งร้อยบาทถือว่าโอเคใช้ได้ ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่ โอเคสิงโตมา ปาบ ปาบ โลกับถ้วยมาก่อนแล้วก็เงียบ อืมถ้วย แล้วก็เงียบถ้วยมาไม่น่าจะไหลอะไรได้ แน่นๆมาหนึ่งทีตามด้วยไม่มีตามด้วยไม่มีสักอย่าง คาถามา อืมดอกนี้แน่นๆสองร้อยหกสิบ big win ไปเลยละกัน สองร้อยหกสิบดอกนี้ big win ไปเลยละกันจัดไปที่สองร้อยหกสิบบาทมา มาปึ๊บ เออ ที่เพิ่ม bet เมื่อวานนี้มันเหมือนจะมีอะไรนะทุกคนคือแบบแต่ละช็อตนี่มันน่าเพิ่ม bet จัดอะแต่เพิ่มปุ๊บ แห้งปั๊บ ปั๊บโลมาตัวแพงด้วยเมื่อกี้โลกับตัวแพงมา ปั๊บ ฮึบอืมตัวแพงมาสามร้อยยี่สิบ big win ไปหนึ่งรอบ big win ไปหนึ่งรอบกับตัวแพง จัดไปที่สามร้อยยี่สิบบาทไปต่อ ปาบองุ่นอรุมเจอ ตามมาด้วยถ้วยแล้วก็โลแล้วก็อีกหนึ่งทีไม่มี ไม่ให้เล่น ปาบ ปาบ อืมโลมาไหมล่ะไม่มาด้วย วายมาโอ้โหไหลยาก อย่างนี้เขาเรียกว่าไหลยากจากโอ้โหเต็มแผงในกระดานหกสิบบาทมาดอกนี้ตามมาด้วยถ้วยแล้วก็เงียบ ถ้วยมาโอ้โหดอกนี้ไหลยากเหมือนกัน ปาบ ปาบ ปาบโลมาแล้วก็เงียบแน่นอนเอ้ยมาอยู่ว่ะองุ่นอรุมเจาะหรือเปล่าไม่มี องุ่นอรุมเจาะไม่มีว่ะ องุ่นอรุมเจาะอรุมเจาะปาบ องุ่นอรุมเจาะอืมโลไม่มาอืมแน่นๆเต็มแผงเต็มกระดานดอกนี้ปาบไหลไปต่อยังไงไหลอีกหนึ่งทีขออีกทีไม่มี big win มาก่อนละกัน big win มาที่ร้อยเก้าสิบบาทอืมได้ต่อชีวิตไปต่อทุกคนโอ้โหองุ่นอรุมจอเต็มแผงเต็มกระดาน องุ่นอรุมจออีกหนึ่งที ปาบองุ่นอรุมจอหรือเปล่าไม่มีปาบ อืมตัวแพงแต่มาสองตัวว่ะปาบ โอ้โลไม่มี ปืบ ยังไงสิเริ่มเงียบแล้วสิ เริ่มเงียบแล้วสิ อืมปับ ขอหลายๆนะเพื่อนองุ่นอรุมจออีกแล้วองุ่นอรุมจออีกแล้ว นี่ไงองุ่นอรุมจอแน่นๆมาหนึ่งทีเลยร้อยยี่สิบ โลมาโลมาสองแถวไม่มีถ้วยไปก่อนละกันแล้วก็องุ่นอรุมจออีกหนึ่งทีแล้วก็เงียบ แล้วก็เงียบอีกแล้ว องุ่นอรุมเจอ องุ่นอีกหนึ่งทีดิ ถ้วยไปดิ แล้วก็ตามไม่ตามแล้ว เฮ้ยโอ้โลแน่นๆไปหนึ่งทีร้อยสามสิบไม่ไหลเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเองก็ไหลหน่อยก็ได้ เองไม่ต้องเกรงใจฮีเองก็ไหลหน่อยก็ได้ปับ เฮ้ย ถ้วยมาก่อน องุ่นอรุมเจอ ปืบ ปับปืบ ปืบเบาหลวนอือดอกนี้แน่นๆไปเลยปาบไหลไปอีกองุ่นอรุมจอมาไหมไม่มาดอกนี้แน่นๆมีดแน่นๆกับมีดไปเลยเออ จัดไปที่ mega win ไหลไปหยุดที่ mega win ห้าร้อยเจ็ดสิบทุกคนโปรดอยู่ในความสงบตอนนี้ bet เก้าสิบกำลังจะมา bet เก้าสิบกำลังจะคืบคลานเข้ามาหาทุกคน ไปร้อยหมุน bet เก้าสิบกำลังจะคืบคลานมาครับผม มา บอกเลยว่าจะไม่ bet สูงกับ bet เก้าสิบแล้วแน่นๆมาอีกหนึ่งดอกองุ่นอารมณ์จอไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ big win อีกหนึ่งทีเลยเลยเลยละกัน จัดไปที่ big win แปดร้อยสิบบาทสวยงามตามท้องเรื่อง องุ่นนะดุมเจอมา อืมแน่นๆอีกหนึ่งดอกแน่นๆไปอีกหนึ่งดอกไออย่างนั้นแหละสวยอีกหนึ่งทีเวลาอืม big win มาอีกหนึ่งที big win มาอีกหนึ่งทีที่ หกร้อยสามสิบบาทกำไรมาหนึ่งพันทุกคนถามว่าหยุดไหมยังขออีกนิดนึงละกัน ขออีกนิดนึงละกัน ถ้วยมา ขออีกนิดอีกหน่อยได้ไหมล่ะเพื่อน โลมาแน่นๆดอกนี้โอ้ อย่างนี้แหละที่รอคลอยที่รอคลอยกับโบนัสโบนัสที่รอคลอยฮู้ฮู้ก็มาดีฮู้ฮู้นะ มาดีครับมาดีครับมาดีครับซ้ายไปก่อนหนึ่งทีแทงไปก่อนบา กจัดมาเก้าร้อยเบ็ดเก้าสิบขวาไปแทงอีกหนึ่งทีปื้อเก้า ร้อยตรงกลางฟันสองทีป้า ผ่านแปล ไปอีกหนึ่งทีตรงกลางฟันอีกหนึ่งทีป้าพันแปลอีกหนึ่งทีฮ่า สิงโตตบเรื่องของมึงนะครับเรื่องของมึงละครับเรื่องของเองเลยครับ สิโอโหสิงโตล้วนโอ้โหเรียบร้อยไม่เป็นไรช่างมันทุกคนฮู้ฮู้ ก็มาดิอู้อู้ก็มาดิอู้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 จัดไปเงินรางวัลรวมรอบนี้ หกพันสามสิบ บาทพอเลิกเลิกเลิกพอเลิกเลิกฮ่าเรียบร้อยอู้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 โอ้อารมณ์ดีเพราะมีความสุขฮ่า เรียบร้อยทุกคน bet เก้าสิบเข้าโบนัสได้ฟันสองทีพันแปดไปสองดอกรู้เรื่องโอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมา warp อยู่ที่เกม Roma X ของค่าย jili นั่นเองวันนี้กำไรมา หกพัน เกือบแตกหมื่นเกือบแตกหมื่นทุกคนพอแล้วเลิกอย่าอยู่ต่ออย่าอยู่ต่อก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเฮียหมี พาวาร์ป v สาม ไปด้วยแล้วกันทุกคนสำหรับใครที่สนใจอยากมาลองเล่น Roma X เหมือนเฮียหรือว่าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันก็สามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย วันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่วัยรุ่น วู้